อ่างเก็บน้ำบ้านปะขาว ทะเลบ้านข้อย เวลามาหาปลาน้ำขึ้นก็สิมาแถวนี้ละ เวลาน้ำแห้งก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ มีทั้งซิดเบ็ดแหน่ งมหอยแหน่ แต่ก็โอเคนะ หม้องยกกระดุ้งก็มีพู้น เบิ่งแหน่เด็กน้อยงมหอย ติดถนนเลย มาเที่ยวมาเที่ยว เที่ยวงมหอย หอยอะไรนะ หอยเล็บหมา หอย หอยแครงหลาย